สวัสดีครับพวกเราคูโปซ่ากันนะครับผมดาร์คิดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online Server Global นะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปนานผมไม่ได้ไปไหนนะยังเล่น Mu อยู่ทุกวันนะครับผมเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ติดโควิดฮะ <laughs> อินเทรนนิดนึงนะครับก็ ฝากเพื่อนๆรักษาตัวกันดีๆนะมันค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะไอเรื่องโควิดเนี่ย ผม ส่วนตัวนะเอานอกเรื่องนิดนึง ส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่งเคยเป็นครั้งแรก จริงๆอาจจะเคยเป็นแล้วล่ะมั้ง เพียงแค่ ไม่เคยตรวจนะฮะ ก็รอบนี้ คือไม่สบายครับแล้วก็ตรวจแล้วก็เฮ้ย มันขึ้น2ขีด แต่อาการก็ มันคุ้นๆนะอาการแบบนี้คือมันเหมือนไข้หวัดแบบเหมือนที่เคยเป็น เมื่อสัก2ปีก่อนนะฮะแต่ว่า มันเบากว่าผมจำได้ว่า2ปีก่อนผมเคยป่วยรอบนึงแล้วก็อาการ มันแรงมากอ่ะแต่ว่า ซื้อที่ตรวจมานะ มันก็ไม่เจอนะครับหรือว่าผมอาจจะตรวจผิดวิธีหรือยังไงไม่รู้นะฮะแต่รอบนี้มันขึ้น คือตรวจ2รอบนะ รอบแรก ตั้งแต่ป่วยเนี่ย ตรวจไม่มีอะไร รอบที่2เว้นไปอีกวันหนึ่งมาตรวจ อ้าวมันเป็นเว้ย <laughs> ดังนั้นใครที่ป่วยอยู่นะฮะแนะนำว่าลองตรวจดูแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผมเยอะเพราะผมเพิ่งเคยเป็นครั้งแรก เอาเป็นว่ารักษาตัวครับแล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าป่วยก็ แยกตัวนะฮะเพราะว่าบ้านผมนี้ติดกันทุกคนนะ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นห่วงนะฮะอาการดีขึ้นกันทุกคนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะ สำหรับใครที่ เล่นเกม MMORPG แนว Old School นะฮะหรือว่า MMORPG ยุคเก่าๆนะพวกมิวพวกไฟ ลินเนตเดี๋ยวนี้เล่นแล้วนะ แต่เดี๋ยวทำวิดีโอนะครับวันนี้พูดถึงกิจกรรมของมิวกันดีกว่านะนั่นก็คือ Mastery and Mystery Event นะฮะผมอาจจะเสียง ไม่ปกตินะฮะแต่จะพยายามค่อยๆพูดแล้วกันก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเก่านะฮะก็เป็นกิจกรรม สุ่มออฟโชค ซึ่งสุ่มออฟโชคเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับ ตัว Mastery Set แบบให้ ลองใช้7วันมันคือชุดเช่าอ่ะแบบ7วันให้เราได้ใช้ด้วยนะครับดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายไม่ฟรีเนี่ยทุกคนก็จะได้กล่องเจ้า Mastery Set เอามาใช้งานนะครับซึ่งอีกในหนึ่งเนี่ยถ้าคนอยากจะลองเล่นกิจกรรมเนี่ยก็คือเอากล่องที่มันเป็นเช่าเนี่ยแล้วเราก็เอาไอหินฟ้าๆนะครับที่เราเรียกว่า Mystery เนี่ย เอามาตีมัน แล้วก็สุ่มว่าจะได้ออฟที่มันตรงเงื่อนไขหรือเปล่าถ้าตรงเงื่อนไข เราก็จะได้ไอเทมชิ้นนั้นไปนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่ นะฮะ จริงๆอีเวนต์เนี่ยมันมี ย่อยหลายอีเวนต์นะฮะเอาอันแรกก่อนแล้วกัน อันแรกที่มันมาพร้อมทุกครั้งเลยเนี่ยก็คือการเพิ่มโอกาสในการใช้ เจ้าเม็ดสีฟ้าหรือ Mystery นะครับ Mystery Stone นะครับ ก็โอกาสเนี่ยก็คือเอาไปตีปุ๊บ ไอของที่เราอาจจะไม่ได้มีโชคนะผมมองว่าถ้าเป็นออฟห่วยสุดๆอย่างเช่น อันเนี้ย <laughs> นี่ อันนี้คือห่วยสุดนะครับก็จะเป็นออฟ mana มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนให้ ไอออฟคิ mana เนี่ยกลายเป็นออฟคิ หารเวล โจม เพิ่มโจมหรือว่าอาจจะเป็นไล่ก็ได้ นะแล้วถ้าดีจัดไปกว่านั้นก็อาจจะได้บวกโชคนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน อันเนี้ยก็คือ มันบวก rate ในการติดโชคเนี่ย 50% นะแต่ความหมายของ 50% ก็คือว่า บวกโชคเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่า โอกาสที่เราจะยัดหินแล้วมันติดเนี่ยมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่ามันมี 5% แล้วกันนะเอาเปอร์เซ็นต์เดิมที่ยังไม่บวกอันเนี้ย บวกอีก 50% มันก็คือ 2.5 จาก 5% ที่ว่าเนี่ยมันก็คือมีโอกาสเพิ่มอีก 2.5 บวกกันเป็น 7.5% อันนี้คือความหมายของ 50% 50% rate up นะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะไม่ใช่ว่า จากแต่ก่อนเนี่ย 5% ตอนนี้มันปรับกลายเป็น 50% up เนี่ยไม่ใช่นะครับมันก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ rate ที่มันมีอยู่นะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็คงแบบ 50-50 อะ โอกาสที่จะได้โชคซึ่งมันไม่จริงนะ <laughs> โอเค3 off นะฮะอันนี้ก็คือเมื่อกี้ผมมี off mana แล้วก็คิใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะได้ไอเทม3 off นะครับซึ่งอัตรา rate มันคือ 100% ก็ทำความเข้าใจกันใหม่อีกนะครับถ้าปกติอัตรา rate มันคือ 5% 100% ก็คือ เท่าหนึ่งอ่ะมันก็คือ 5% บวก 5% เป็น 10% นะครับมันจะไม่ใช่ 100% ก็คือติดทุกครั้งไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเพิ่ม rate จากที่มันมีอยู่ นะครับโอเคแล้วก็3 off กับโชคนะครับ เพิ่มอีก300 rate up นะครับอันนี้ฟังแล้วดูดีนะฮะเหมือนจะเพิ่มเป็น3เท่าใช่ไหม แต่ความหมายมันก็เหมือนไอ้ข้างบนอ่ะก็คือว่าโอกาสที่มันจะติด3 off และโชคในเวลาเดียวกันเนี่ย มันเพิ่มเป็น 300% แต่อัตราที่มันจะออกจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีแค่ 1% ก็ได้ นะครับคือของแท้ไอ้ของเดิมเนี่ยอาจจะ 1% บวก 300% เนี่ยก็คือ3เท่านะครับ มันก็คือเพิ่มจาก 1% เนี่ยกลายเป็น 3% ประมาณนั้นน่ะความหมายของมันนะครับ ดังนั้นพิจารณากันดีๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มันคือ all stat นะ บวก 40 นะครับ แล้วก็มี off bonus rate นะครับ อันนี้คือโบนัสที่มันจะมีคือของที่เป็น Mastery พวกอาวุธนะครับ มันจะมีบวก stat ด้วยนะครับ เป็น off พิเศษนะ ก็มีโอกาสได้อีก 100% นะครับ ที่ rate มันจะได้ ซึ่ง วิธีคิดก็คือเหมือนไอ้ข้างบนเลยก็คือเราไม่รู้ rate จริงๆของมันว่ามันเท่าไหร่นะครับ เกมไม่เคยบอกเลยนะ อยากให้มันมีสัก patch หนึ่งอ่ะ บอกสักหน่อยนึง จะได้รู้ว่าที่มันบวก100บวก300เนี่ยมันคือเท่าไหร่ <laughs> นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ ดังนั้นจะลงทุนก็ตีความกันดีๆนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ หรือภาษาที่เขาใช้เนี่ยก็มันไม่ได้ผิดหรอกนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าที่มันเพิ่มเท่าไหร่ แต่ถามว่าระหว่างตีในกิจกรรม กับตีแบบไม่มีไอเนี่ยเลย rate พวกนี้เลย ผมว่าตีแบบมี rate เนี่ยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะติดได้ง่ายกว่านะฮะ แต่มันไม่ใช่ว่าอัตรามันไม่ใช่แบบ ไม่มีกิจกรรม 5 เม็ดติด พอมีกิจกรรมมันจะ 3 เม็ดติดนะครับ อันนี้มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ บางทีอาจจะ 10 เม็ดหรืออาจจะเม็ดเดียวติด ก็เป็นไปได้หมด <laughs> โอเค ผมอาจจะจิบน้ำเป็นระยะระยะนะฮะ คอแห้ง <coughs> เนี่ย <laughs> โควิดมันเป็นอย่างเงี้ย น่ากลัวนะฮะ นี่ขนาดเรายังวัยรุ่นกันอยู่นะ <laughs> วัยรุ่น นี่ถ้าเราแบบแก่ขึ้นมาอีกหน่อยไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ด้านขวานะครับ ที่เป็นMastery Armor นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับ Weapon เลย ก็คือ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่เป็น rate จาก rate ที่มีอยู่แล้วเหมือนกันนะ ดังนั้น คือผมจะบอกว่า rate เดิมอะผมไม่รู้นะครับ แต่ไอ้เพิ่มเนี่ยก็ดูเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันว่าอยากจะลงทุนแบบไหนนะครับ แต่ผมแนะอย่างหนึ่งเพื่อนๆคนไหนจะทำของอ่ะทำไปเถอะนะครับ เพราะว่าชุด Mastery เนี่ยมันอัพได้ 10 ขั้นน่ะมันจะเริ่มที่ Blood Angel ใช่ไหม เราสามารถตีไปนะฮะ เป็นขั้นสุดท้ายขั้นที่ 10 คือ Writing เนาะมันตีได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน่ะถ้าเราจะทำชุด Mastery เนี่ยก็ลงทุนได้ครับ อันนี้ไม่ผิดอะไรนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเอาประหยัดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อกับเพื่อนๆในเกมจะดีกว่านะครับ แต่ว่าดูร้านที่ไว้ใจได้หน่อยนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ย ของที่เพื่อนๆเขาทำไว้อยู่แล้วเนี่ยราคามันจะดีกว่า นะครับแต่ว่าเลือกคนนะลองเช็คกันดีๆแล้วกันผมเชียร์ไปซื้อกับคนนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตกไปเล่นอาชีพที่ มัน ของหายากอ่ะก็คือคนอาจจะนิยมน้อยอย่างเช่นอาชีพแปลกๆเลยอ่ะ ก็อาจจะหาคนปล่อยของได้ยากหน่อยนะครับก็ลองดูในตลาดแล้วกันนะครับว่า มีคนทำของโชคขายหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งจะขายไปนะเมื่อเดือนก่อนมั้ง นะครับ โอเค อีเวนต์อันที่2นะครับก็คือเขาแจกไอชุด Blood Angel นะครับกับตัวอาวุธ Blood Angel เนี่ยฟรีนะครับที่เป็นแบบบวก11มาแล้ว ก็ แต่ละอาชีพมันจะมีหลายสาย การโยนเนี่ย พอโยนออกมาปุ๊บ เกมมันจะดู stat พื้นฐานของเราว่า stat เราไปทางไหน มันจะให้ของเป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นอันเนี้ยผมไม่อธิบายเยอะ ให้เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับใครที่เล่น Knight คือ Knight มันแน่นอนมันจะมี2สายเนาะ มันจะมีสายที่มี strength มากกว่า Energy มันคือสาย Fury นะครับเขาแยกประเภทเลยก็คือเราจะได้ดาบ2เล่มแล้วก็ชุด ส่วนใครที่ up Energy มากกว่า Strength นะครับเราก็จะได้ดาบโล่นะครับแทนดาบคู่ลักษณะนี้นะจิบน้ำอีกแป๊บหนึ่ง <coughs> ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปคิดมาก ยังไงอ่ะมันก็ได้ตรงตามอาชีพที่เราเล่นอยู่แล้วนะครับยิ่งอาชีพที่มันมี สายเยอะแยะเนี่ยอย่างเช่น Magic Gladiator นะครับ คือ Magic Gladiator เนี่ย ถ้าเป็นสาย โจมตีกายภาพแล้วกันผมเรียกแบบนี้แบบแมรี่อ่ะ โจมตีระยะประชิดนะฮะก็ มันจะมี ดาบ คู่ก็คือดาบมือเดียวสองข้างกับดาบที่เป็นดาบสองมือ นะครับอันเนี้ยมันจะให้มาทั้งคู่เลยนะก็คือใครที่ up strength มากกว่า energy เนี่ย มันจะได้ดาบ3เล่มอ่ะก็คือดาบมือเดียว2เล่มดาบ2มือเล่มหนึ่งแล้วก็ เก็บไปเถอะนะครับ แล้วก็ได้สองแบบเลย ซึ่งเกมมันแยกไม่ได้ไง แต่ว่าถ้ามันเห็นว่า energy เยอะกว่า strength เนี่ยก็จะได้คาถาคู่อันนี้ไปเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดได้หมดทุกคน เดี๋ยวผมจะรับให้ดูด้วยแล้วก็ไปทดสอบกันดูว่าไอชุดบวก11มันเป็นยังไงนะ ซึ่ง ทุกคนได้นะครับไอเซตนี้แล้วก็บอกคนเล่นใหม่นิดนึงนะครับว่าเซตนี้มันใส่ได้ตอนเลเวล400 ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ stat เนี่ยมาเป็น ตัวค่ามาตรฐานนะครับว่าเราจะใส่ได้เราต้องดู stat ก่อนด้วยนะครับดังนั้นมี2เรื่องที่เพื่อนๆต้องระวังก็คือเรื่องเลเวลแล้วก็ stat นะใคร400ก็คือใช้ได้เลยแหละ stat เนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะ ไปในทางที่เพื่อนๆอยากจะทำอยู่แล้วอยากจะใส่อยู่แล้วของเนี่ย นะครับ อีเวนท์ที่3นะครับ ก็คือการที่เราเอาไอชุดแจกเมื่อกี้เนี่ย Mastery แล้วก็เอาไอหินฟ้าเนี่ยMystery เนี่ยนะครับเอามาตีอาวุธนะครับ ซึ่ง มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะ ก็คือตีเนี่ย คือปกติมันก็ยัดใส่ นะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการได้ก็คือว่ามันจะเปลี่ยนไอตัวอาวุธที่เป็นแบบเช่าอะครับให้กลายเป็นแบบของถาวรนะ ก็เงื่อนไขก็คือว่าเอาอาวุธก่อนนะครับ อาวุธเนี่ย เราจะไม่จะต้องได้อาวุธ3 off เราถึงจะได้ของแบบถาวรไปเลยของถาวรจะสามารถเทรดได้นะครับก็คือสามารถเทรดได้อัพขั้นได้อะไรปกติเลยแต่ของแจกที่เป็นบวก11เนี่ยมันจะใช้ได้7วันเทรดไม่ได้ถึงเวลาถึงจะขายคืนร้านได้นะครับ ดังนั้นมันก็คือไอเทมผูกมัดที่มีวันหมดอายุนั่นเองนะครับอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือได้อาวุธ3 off และบวกโชคนะครับเราถึง จะสามารถได้ของเช่าเป็นแบบของถาวรแล้วก็เอาไปใช้ได้ นะครับผมซึ่งเงื่อนไขมันโหดอยู่นะ ก็คือ ทวนอีกทีนะ1ก็คือ3 off ไม่ต้องมีโชคก็ได้ นะครับแล้วก็2ก็คือ3 off และมีโชคด้วยนะครับถึงได้อาวุธหรือว่าโล่ไปใช้นะครับมันจะมีโล่ด้วยนะบางอาชีพถือโล่นะครับ แล้วก็ ชุดเกราะนะครับชุดเกราะ แต่ละอาชีพก็มีส่วนไม่เหมือนกันเนาะบางอาชีพไม่มีมือบางอาชีพไม่มีหมวกบางอาชีพไม่มีรองเท้า นะครับอยู่ที่อาชีพซึ่ง ส่วนไม่ส่วนใหญ่ดิทุกอาชีพเนี่ยมันจะมีแค่4ส่วนเท่านั้นนะครับดังนั้นไม่ต้องตกใจนะใครที่แบบว่าเฮ้ยทำไม เซต Mastery ของเรามีแค่4ชิ้นเองนะครับซึ่งย้อนขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับว่าใครมีส่วนไหนบ้างนะแต่ละอาชีพมีบอกอยู่นะยกตัวอย่างไอ้นี่เลยไร้เงาใกล้ๆนะครับก็จะมีหัวมีเสื้อมีมือมี กางเกงนะครับ แล้วก็อย่างเอาคนที่มันแตกต่างบ้าง ไอเนี่ยอย่างปืนนะครับปืนก็จะมี หมวกมีเสื้อมีรองเท้ามีกางเกงเนี่ยมันจะสับกัน ระหว่าง รองเท้ากับถุงมือเนาะแล้วก็บางอาชีพอย่าง magic เนี่ย magic ไม่มีหมวกสังเกตนะฮะแล้วก็หมัดไม่มีมือ หมัดนี่นะครับไม่มีมือประมาณนี้เดี๋ยวจะงงว่าทำไมมีแค่4ชิ้น <coughs> ขออภัย เนี่ยมันพูดได้ แป๊บหนึ่งแล้วต้องจิบน้ำ โอเค ส่วนเสื้อบ้างนะครับ เสื้อหรือว่าส่วนอื่นๆที่เป็น <coughs> ประเภทเครื่องป้องกันนะครับ ก็เงื่อนไขที่จะได้รับเนี่ย มันมีแค่เงื่อนไขเดียวเลยนะครับก็คือเราต้องได้ all stat บวก15และบวกโชคนะครับอันนี้เงื่อนไขนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะเราถึงจะได้ชุดไปเลยนะครับ ก็ ถามว่าได้ยากไหมมันก็ได้ยากแหละแต่ว่าถ้าใครจะทำ Mastery เนี่ย มันก็ต้องเอาหิน Mystery มาตีให้มันมีโชคอยู่แล้วอะ่ะคือคนที่ใส่ชุด เซต Mastery เนี่ย ทำของมันต้องมีโชคไม่งั้นมันตีบวกยากนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะอัพไปขั้นสูงๆอ่ะผมแนะนำว่ายังไงโชคสำคัญดังนั้นกิจกรรมเนี่ยก็จะสำคัญกับผู้เล่นใหม่พอสมควร นะครับผมแล้วก็แต่ถ้าใครเนี่ยไม่ได้คิดว่า ตัวละครนั้นของเพื่อนๆ จะต้องอัพชุดไปไกลอ่ะอย่างเช่นผมมีนะบางอาชีพอย่างเช่น เอลเวท กับ ไนท์เบ่งเลือดผมเนี่ยผมใส่แค่ พวก Dark Angel หรือว่าอาจจริงๆอาจจะเป็น Holy Angel เนี่ยผมว่าผมก็พอแล้วนะครับก็ไม่ต้องมีโชคก็ได้ไอ้พวกนั้นก็คือ อาศัยดวงตีเอานะฮะแล้วก็ อาจจะไปหากันแตกแบบผูกติดตัวละครนะครับกันแตกเขาเรียก กันแตกแบบ เจาะจงขั้นอ่ะมันมีกันแตกขั้น Blood Angel กันแตกขั้น Dark Angel อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี drop ในเกมนะครับซึ่งมันหาได้ในเกมอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยผมว่าถ้าเพื่อนๆจะตีแค่นั้นนะก็โอเคอยู่ไปหาแล้วก็ลองเสี่ยงโชคดู ก็ได้นะครับ โอเคซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมันจะมีการแข่งขัน การใช้หินด้วย นะก็คือ ใครที่ อยากจะได้ของนะครับ เราสามารถที่จะมาแข่งกับเพื่อนๆในเกมนะน่าจะรวมทุกเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า น่าจะทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะ ranking อันเนี่ย ก็คือ ใครใช้มากสุดนะครับ rank 1กับ2เนี่ยที่1กับที่2เนี่ย เราสามารถเลือกรับของได้2อย่างนะครับก็คือจะเป็น ปีคลาส4มี2 off แล้วก็บวกโชคนะครับเลเวล3บวกโชคนะครับ ก็ เลือกอาชีพได้นะครับ ตามที่คนที่ชนะนะ แต่ผมเข้าใจว่าแข่งเป็น week นะ เนี่ย แข่งเป็น week นะครับ แต่ว่า แข่งทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องไปแข่งกับคนทั้งโลกนะ โอ้ น่าจะเอาเรื่องอยู่ นะครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เนี่ย แล้วก็ คือหนึ่ง การตีบวกหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะเนี่ย เขาจะนับ 10 point นะครับ ต่อการตีบวกหนึ่งครั้ง เอ้ย เปลี่ยนโชคหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะติดไม่ติดเนี่ย มันนับหมดนะครับ ก็ point เนี่ย มันจะถูกอัปเดตใน ranking อันนี้นะฮะ ซึ่งมันจะอัปเดต วันที่เริ่มต้นก็คือวันที่ 28 นะ วันพุธนะครับ ก็ลองมาส่องดูเอาแล้วกันนะ ว่าจะสู้ไม่สู้ นะ นอกจากปีกนะครับ เราก็ยังสามารถแลกชุด Writing อันนี้ได้ด้วยนะ อันดับ 3 กับ 5 นะครับ ได้ Apocalypse นะครับ Weapon นะ ก็จะเป็นอาวุธ ขั้น Apocalypse นะครับ ก็รอง top อะอาวุธรอง top แล้วก็ ชุดเกราะเนี่ยก็เป็นชุด top นะครับ6ถึง10 ได้แต้ม loot นะครับ แล้วก็11ถึง20 ได้ Mystery Box นะครับ แล้วก็ 21ถึง30 โอ้โห มันให้ขี้เหร่ก็คือ Best of Life 50 ชิ้นนะครับผม ก็ ตัว Mastery Box เนี่ยนะครับ มันจะมีขายอยู่ในช็อปนะ ตอนนี้เหมือน จะมีกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรอะซื้อ ไม่ใช่ซื้อสิ เติม point คูณ 30% ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ผมทีแรกผมนึกว่ามันไอ้นี่ มันจะตีบวก10บวก11ของไม่หายอันนี้ไม่มีนะฮะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่ามัน มีบวกโบนัสอะไรไหมดู patch note ก่อนนะ patch note โอเค มีการอัปเดต 27 นะครับ มีมิวไลท์นะครับ มีแก้ไขบั๊กเล็กน้อย อีเวนต์นะครับอ้อนี่ มีเติม coin เพิ่ม 30% ด้วย นะ ดังนั้นก็ ตอนนี้ใครจะเติมตังก็เติมช่วงนี้ได้นะครับ เงินเดือนออกแล้วก็ จัดกันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันก่อน เดี๋ยวจะลองใส่ชุดให้ดู Mastery ไม่มีอะไร คาถามีอยู่แล้ว นะครับ <laughs> แต่ว่ามันจะมี ที่แจกไง เดี๋ยวเปิดที่แจกให้ดู นี่ใครจะเอาชุดมาใส่เล่นๆก็มากดรับตรงนี้ได้นะครับ ผมเอา ชุดดีกว่า ใครไม่เอาก็กดเอาไว้ในตัวได้นะฮะ <laughs> กดละ แล้วก็ เอาชุดเซตนะฮะเดี๋ยวผมกดให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ้ยกดแล้วมันอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ในนี้นะครับ Event Inventory นะครับแล้วก็ คลิกขวานะ ของมันจะร่วงลงพื้นแบบนี้นะครับ หลอดจะไม่มี รองเท้านะครับ มันจะมี4ชิ้นนะระวังอย่าตกใจ นี่มาแล้ว ใส่เลยดีกว่าเดี๋ยวดูผมดูป้องกันก่อนนะ อันนี้คือของแจกจาก speed นะฮะ ไม่เร็ว ถอด 2046 ผมอยากรู้ว่ามันต่างกันแค่ไหน จริงๆตอนออกจาก speed มันก็มาแจก มันก็แจกแล้วนะ แต่ผมรู้สึกว่า ของบวก15มันดีกว่า เนี่ยโอ defense หายนะครับ defense หายแต่ว่า damage น่าจะแรงกว่า แล้วก็ใครเผลอกดออกมาแล้วลองใส่แล้วมันแบบ defense น้อยกว่า หรือว่าไม่เหมาะกับอาชีพตัวเองที่ ต้องการความถึกมากกว่า damage นะครับ ก็ ต้องรอ7วันนะครับ มันขายไม่ได้นะ อันนี้ต้องบอกให้คนที่จะกดออกมาคิดดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะรกช่องมาก เนี่ยผมเอาไปโยนร้านให้ดูมันโยนไม่ได้นะฮะ ต้องรอ7วันก่อน เนี่ย ไม่ไปนะมันดื้อเห็นไหม แต่มันก็ไม่ขี้เหร่หรอก แต่ประเด็นคือ อย่างหลอดเนี่ย ผมว่า damage เขาถึงอยู่แล้วอะ damage มันโอเคอยู่แล้ว สิ่งที่อยากได้ จะเป็น defense มากกว่านะครับ ผมลอง ไปตีดูสิ เป็นยังไงวิถีชีวิต โห defense มัน 1,600 เองอะ แต่ damage แรงขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่า เซตนี้มันมีอะไร มี double มีอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> double 10% คือ มันเป็นชุดพื้นฐานนะครับ ใครเล่นมิวสมัยนี้เนี่ย ต้องมีชุด Mastery เซตใส่นะฮะ เพราะว่ามันทำต่อไปได้เรื่อยๆนะ Mastery มันคือชุดพื้นฐานที่ต้องมีนะครับ แล้วก็มันสามารถเอาชุดเดิมของเราเนี่ยไปอัปเกรดได้นะครับ 10 ขั้นน่ะ ปัจจุบัน อันนี้เผื่อใครเพิ่งมาดูนะครับ จะได้ รับข้อมูลทันกัน มันก็เคลียร์มอนไวดีนะ ดูมันมีบนมีเบิ้ลตั้งเยอะ โอเคนะฮะก็อย่าลืมนะใครที่ เพิ่งเข้ามานะครับมารับของด้วยมันอยู่ได้7วันนะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าไอชุดนี้มันต้องเลเวล400ก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับ แม้ status จะถึงนะ stat ถึงใส่ไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นของคลาส3นะ ต้องเปลี่ยนคลาส3ตอนเลเวล400ก่อนนะครับ โอเคกิจกรรมหมดวันไหน กิจกรรมจะหมด วันที่17เดือน6นะครับ เริ่มวันนี้แหละนะวันที่27เดือน5ดังนั้นใครที่ อยากจะทำชุดนะครับทำไว้รอก็ได้นะใครเพิ่งมาเล่นเพิ่งเห็นวิดีโอเราแล้วก็ยังไม่หมดเขตวันที่17เดือน6ก็ทำไว้ได้นะครับคือต้องบอกว่า ของเกมมิวเนี่ยมันขายได้เสมอ ผมคือต้องบอกว่า Mu Global เนี่ยเปิดมาแล้ว ครบรอบกี่ปีแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวก่อน16ป่ะ ที่ทำวิดีโอไป คือไม่รู้โควิดมันมีผลไหมนะทำให้หลงหลงลืมลืมเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> คือจะบอกว่า Global กับเซิร์ฟโนอาตูที่คนไทยเล่นเยอะๆเนี่ยนะฮะมันเปิดมาประมาณ 3-4 ปีนะก็อาจจะดูไม่นานแต่ว่า Global จริงๆอ่ะมันเปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นมิวของเกาหลีเซิร์ฟเกาหลีเองนะเกาหลีเขาแยก กับ Global ชัดเจนนะครับก็เปิดมาเป็น20กว่าปีนะครับเกมนี้มันไปได้เรื่อยๆนะครับก็เผื่อใคร เพิ่งเห็นวิดีโอนะครับหรือว่าเคยเล่นมิวมาเมื่อ10ปีที่แล้ว อยากจะทบทวนนะครับ ก็ลงทุนได้นะครับของมันก็มี เงินเฟ้อมันก็มีราคา ร่วงบ้างตกบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่ามันไม่ได้แบบ ตกห่างกันแบบฟ้ากับเหวอะแบบไม่ใช่เราแบบลงทุนไป10พอจะขายได้บาทเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะ มันจะแบบว่าลงทุนไป10แต่ว่าอยู่ที่เวลา มันอยู่ที่ ว่าเราเว้นระยะช่วงมากน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าแบบเราทิ้งช่วงไปหลายปีเนี่ยซื้อมา10อาจจะขายได้6ซื้อมา10อาจจะขายได้5แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะลงไปถึงแบบ1หรือ2หรือ3อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือมันก็ยังขายได้นะครับแต่ จริงๆถามว่าเคยมีไหมมันก็มีของบางอย่างเช่นกันแตกนะ กันแตกแต่ก่อนเนี่ย เม็ดหนึ่ง 6,000 เม็ดหนึ่ง 8,000 เกือบหมื่นก็มีนะฮะช่วงแรกๆนะครับแต่ว่า ระยะหลังเนี่ยมันลดลงเหลือแบบ 100 กว่าบาท <laughs> นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมากกว่า1ว่ะ แต่ก็เป็นส่วนน้อยไงแต่หมายถึงพวกชุดอะครับที่แบบว่า มันทำแล้วมันขายได้หลักหมื่นปัจจุบันมันก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่แต่อาจจะเป็นหลักหมื่นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนก็ยังเล่นมิวกันอยู่เสมอเสมอ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าระวังไข้หวัดนิดนึงนะ มันทำให้เราแบบทำอะไรที่เราอยากจะทำไม่ได้นี่จริงๆอยากทำวิดีโอหลายเรื่องมากเลยนะแต่แบบติดที่เสียง นะครับมันไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็งานหลักผมก็ต้องพูดเหมือนกัน มันก็เลย ต้องแบ่งพลังนะฮะ แบ่งทั้งงานหลักแล้วก็เนี่ยวิดีโอเราก็ต้อง มาประหยัดเสียงเพื่อมาทำวิดีโอตอนเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องใช้เสียงอีกพรุ่งนี้อีกนะฮะ โอ้ <laughs> อย่าเป็นเลยนะครับอย่าเป็นเลยโควิด อยู่ห่างคนที่ป่วยเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเราป่วยก็แยกตัวนะครับไม่อย่างนั้น มันก็เหนื่อยอันตรายด้วยนะช่วงนี้ ผมดูข่าวแล้วโอ้โหคนติดกันเยอะนะครับก็ฝากทุกคนระวังตัวแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ใครที่ ชอบเล่นเกม Old School แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะพวกเราก็จะพยายามเล่นเกมที่เราคิดถึงแล้วเราก็สนุกกับมันจริงๆนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะทำ Lineage 2 นะครับเล่นอยู่นะ <laughs> แอบเล่นอยู่แม้ป่วยคือป่วยมันพอเล่นได้แหละแต่มันพูดไม่ได้นะครับโอเควิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ